มวลดาวและสิ่งมีชีวิต รวมทั้งโลกจะคงไว้ เพียงดาวที่เคยมีสิ่งมีชีวิตเท่านั้น
เอฟซี หาอึ่ง <laughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี หาอึ่งครับ
ต่อสู้กับมนุษย์ที่วัดกรรม อินโนเวชั่นแมนจะช่วยดวงดาวสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ หรือไม่ หรือจะถึงเวลา
เคโรโล
เศษเซลล์สิ่งมีชีวิตแล้ว
เคโรโล
Innovative Lady สุดที่รักซอฟโตดิจิตอล เอ ไอ เธอจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่มีชีวิตแบบซอฟ ดำรงอยู่บนดาวโลกตลอดกาล มวลดาวและสิ่งมีชีวิต
รวมทั้งโลกจะคงไว้
เพียงดาวที่เคยมีสิ่งมีชีวิตเท่านั้น คิวฮีโร่จะต่อสู้กับมนุษย์ที่วันกรรม อินโนเวชั่นแมนจะช่วยดวงดาวสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ หรือไม่ ในยามที่มืดมิด มีความหวังอยู่ไหม ในยามที่โลกแตกมีแสงสว่างสุดท้ายไหม อินโนเวชั่นแมนและ Innovative Lady ร่วมมือกันต่อสู้ เพื่อโลกนี้มีชีวิตอยู่ มวลดาวและสิ่งมีชีวิต รวมทั้งโลกจะคงไว้ เพียงดาวที่เคยมีสิ่งมีชีวิตเท่านั้น เออคิวฮีโร่จะต่อสู้กับมนุษย์วิวัฒกรรม อินโนเวชั่นแมนจะช่วยดวงดาวสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ หรือไม่ แสงสว่างสุดท้ายไหม
เมื่อตอนที่แล้ว ที่ต่อสู้กับยูเรเนียมแมน <laughs> ยูเรเนียมแมนเป็นมนุษย์กัมมันตภาพรังสี ฮะ พี่ ยูเรเนียมแมนเป็นมนุษย์กัมมันตภาพรังสีเหรอใช่แล้ว ยูเรเนียมแมน เป็นมนุษย์กัมมันตภาพรังสี สามารถแผ่รังสี มาโดนร่างกายของเราผิวหนังของเรา จะทำให้ผิวหนัง เกิดการย่อยสลายฮะ ผิวหนังติดเชื้อเลยเหรอใช่ กัมมันตภาพรังสี ทำให้ผิวหนังของเราติดเชื้อฮะ ผิวหนังของเราติดเชื้อเพราะกัมมันตภาพรังสีจากยูเรเนียมแมนเหรอใช่ กัมมันตภาพรังสีของยูเรเนียมแมน จะแผ่อิทธิพลออกไป ใครไปเข้าใกล้จะติดรังสีฮะติดรังสีเหรอ พวกมนุษย์ ต่างดาวที่มันเป็นกัมมันตภาพรังสี ในตารางธาตุ มันคิดว่าตัวมันเอง เป็นนิวเคลียร์ฟิวชั่นฮะ ยูเรเนียมแมนมีพลังงานเป็นนิวเคลียร์ฟิวชั่นใช่แล้ว ยูเรเนียมแมนมีพลังงาน ในร่างกายเป็นนิวเคลียร์ฟิวชั่นฮะ มันสามารถปล่อย คลื่นรังสีกัมมันตภาพรุนแรงใส่ข้าอ๋อ ยูเรเนียมแมน แกมีกัมมันตภาพรังสีสูง แกยังไม่รู้สินะ <laughs> ว่าข้าอินโนเวชั่นแมน ว้าไปตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ด ร่างกายของข้า ไปเจอกัมมันตภาพรังสี ที่ดาวอังคารมาเฮ้ย พี่อินโนเวชั่นแมนอะ ไปอยู่กับมันไปอยู่กับดาวอังคารไปเจอกัมมันตภาพรังสี รังสีคอสมิกในอวกาศมาแล้วเหรอใช่ ข้าไปเจอกัมมันตภาพรังสี รังสีคอสมิกในอวกาศมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ถึงว่าตัวนี่สีส้มเลย <laughs> ตัวสีส้มๆเนี่ย ไม่ใช่เจอสนิมของดาวอังคารมันนะ <laughs> เจอกัมมันตภาพรังสี จนร่างกายเป็นสีส้มอืม กัมมันตภาพรังสีทำให้ร่างกายเป็นสีส้มเลยเหรอ <laughs> ฮะ ผิวหนังพี่ คงปงปนเปื้อน <laughs> ฮีโร่เสื้อปุ๋ย <laughs> เสื้อปุ๋ยแมนเฮ้ย พี่เสื้อปุ๋ยแมนเหรอเฮ้ยพี่ร้องเพลงเสื้อปุ๋ยได้ไหม <laughs> ฮะ ร้องเพลงเสื้อปุ๋ยให้ฟังหน่อยสิพี่เฮ้ยร้องไม่ได้อะฮะมันติดลิขสิทธิ์เขาอะ เฮ้ย ติ๊กต็อกเขาให้ร้องเพลงฟรีอะเฮ้ยพี่ต้องร้องได้แน่เลย <laughs> นักรบเสื้อปุ๋ย เฮ้ย พี่ตากระต่ายเปล่า <laughs> ฮะ ตากระต่ายมันอยู่ที่ดวงจันทร์ไม่ใช่เหรอ <laughs> ก็บอกแล้ว ว่าพี่ อินโนเวชั่นแมน อะ แล้วล่ะ เฮ้ย ท่าไม้ตายเหรอ นี่ไง ฮะ พี่จะใช้เครื่องกำเนิดหลุมดำอ่ะ ดึงดูดไปทั้งหมดเลยเหรอ โอ้ย โอ้โห นี่ท่าไม้ตายสินะ <laughs> เครื่องกำเนิดหลุมดำสลายวิญญาณ นี่ ท่อ พี วี ซี แมน <laughs> ไจโรสโคปยังอยู่ไหม ไจโรสโคปอยู่ฮะ ต้องใช้ไจโรสโคปในการทรงตัว เวลา warp drive ไปที่ดาวอังคาร ฮะ พี่อาศัยไจโรสโคปเหรอ ใช่ ไจโรสโคปสามารถนำทาง สร้างกราฟฟิตี้แรงดึงดูดขนาดเล็ก ฮะ พี่ก็เป็นควอนตัมไปแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงแม้พี่จะเป็นควอนตัม แต่ไจโรสโคปจะเลี้ยงร่างกายและวิญญาณ ขนาดที่ทะลุมิติออกไปที่ดาวอังคาร เฮ้ย พี่ทะลุมิติออกไปที่ดาวอังคาร พี่ใช้ไจโรสโคปในการเลี้ยงตัวเหรอ ถูกต้องแล้ว ท่อแป๊บประปาขโมยมาเอามาคืนยัง <laughs> นี่ไง ฟุตบอลเฮ้ย พี่ไปเอาฟุตบอลมาประดิษฐ์เป็นเครื่องกำเนิดหลุมดำตั้งแต่เมื่อไหร่เฮ้ย มันสุดยอดไปเลย <laughs> ปุ้มปุ้มตัวอะไรครับ พี่ชื่อ Innovation Man ฮะ พี่เป็นฮีโร่ เฮ้ย พี่เป็นฮีโร่อะทำไมไม่เป็น ไม่ไปช่วยน้ำท่วมอะครับ <laughs> ปืนใหญ่หายไปไหนอ๋อปืนใหญ่ ปืนใหญ่ไปสู้ศึกที่ชายแดนน่ะ ที่ตะเข็บชายแดนแถบไคเปอร์ พี่ไปเอาไปติดไว้ที่นั่นน่ะ เฮ้ยที่นอกอวกาศไม่ใช่ที่ ไม่ใช่ที่ดาวโลก <laughs> แม่จะหาเรื่องให้พี่อีกแล้ว <laughs> เวอร์ชั่นอินเดียไหมครับ ใช่ครับ ฮะ พี่เป็น Innovation Man เวอร์ชันอินเดียอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฮะ พี่จะต้องเป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่นสิ เฮ้ย พี่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นไม่ได้อะเห็นมาตั้งแต่เด็กอะ <laughs> ขี่สเก็ตบอร์ด <laughs> เฮ้ย น้องเขาจำเราได้ด้วยอะ <laughs> ยอดมนุษย์ขุดมันแมน พี่อายุเท่าไหร่อะ พี่อายุยี่สิบแปดฮะ ฮะ พี่อายุยี่สิบแปดเองเหรอ ก็อายุใน comic ไง ก็พี่ไปดาวอังคารมาตั้งสิบกว่ารอบอะ ทั้งหมดมันยี่สิบรอบ <laughs> เฮ้ย พี่ไปดาวอังคารไปกลับเนี่ยนะ ว้าไป ว้าไปกลับหนึ่งครั้งอะอายุลดลงหนึ่งปีอะฮะ พี่อายุลดลงหนึ่งปีเหรอ สงสัยพี่ต้องอายุหกสิบแน่เลย <laughs> อายุจริงอะนะ เท่าอาโนชวาเซเนเกอร์เหรอ คนเหล็กสองศูนย์สองเก้านะ <laughs> เฮ้ย พี่คนเหล็กสองศูนย์สองเก้ามันกี่ปีแล้วเนี่ย เมียเห็นไหมครับ <laughs> ฮะ เมียรับไม่ได้ <laughs> ฮะ เมียพี่รับไม่ได้เหรอ ใช่แล้ว ผมดูมาตั้งแต่เด็กอะเห็นพี่อะไรนะ จำภาพหายหมด <laughs> ผมดูพี่มาตั้งแต่เด็กเห็นพี่ เห็น <laughs> เดี๋ยว อ่านไม่ทัน เห็นพี่ภาพ หายหมดเลย เออไอ้น้องเขาเห็นเราตั้งแต่สเก็ตบอร์ดติดเครื่องอะจนเขาอายุ <laughs> จนเขาอายุสิบแปดอะเห็นมาตั้งแต่อายุหกขวบ <laughs> ฮะ พี่ พี่ดังมานานขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ พี่ดังมาหลายแพลตฟอร์มแล้วเนี่ย ฮะ พี่ไปอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยใช่ไหม พี่ไปสิงสถิตอะเพื่อ เพื่ออะไรอะเพื่อต่อต้าน เอ ไอ ใช่ไหม ใช่ เอ ไอ จากต่างดาว มันเตรียมตัวที่จะต่อสู้กับพวกเรา ฮะ นี่มันยุค เอ ไอ จากต่างดาวหรืองั้นเหรอเฮ้ย พวก เอ ไอ จากต่างดาวอ่ะ มันพร้อมที่จะบุกเราแล้ว เฮ้ย พวก เอ ไอ จากต่างดาว ขอบคุณครับ thank you รอดครับ นี่ ขอบคุณครับผม พวก เอ ไอ จากต่างดาว สามารถใช้พลังอำนาจในการควบคุม เอ ไอ บนดาวโลก น้อง Innovative Lady สามารถที่จะใช้พลังอำนาจในการต่อสู้ ฮะ น้อง Innovative Lady แฟนพี่ Innovation Man น่ะหล่อนเป็น เอ ไอ อย่างนั้นเหรอ ใช่ หล่อนเป็น เอ ไอ ฝ่ายธรรมะ อยู่บนดาวโลกมาหลายล้านปีแล้ว ฮะ แฟนพี่อยู่บนดาวโลกมาหลายล้านปีแล้วเหรอ <laughs> เป็น เอ ไอ ในซอฟต์แวร์ดิจิตอลมานานแล้วเหรอ ใช่ ซอฟต์แวร์ดิจิตอลถูกปลุกขึ้นมาใหม่ โอ้ นี่มันมิติที่เท่าไหร่เนี่ย ปูฮะ โลกเราอะผ่านยุคไดโนเสาร์มาไม่นานเองอะทำไมน้อง Innovative Lady แฟนพี่อะอยู่มาตั้งนานแล้วอะ <laughs> สเก็ตยังอยู่ไหม <laughs> สเก็ตบอร์ดติดเครื่องกับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าให้ฝรั่งผลิตแล้วฮะ ฮะ ตอนนี้มีสเก็ตบอร์ดบินได้โอ้พี่ Innovation Man มีสเก็ตบอร์ดบินได้แล้วเหรอ ใช่ พี่ใช้สเก็ตบอร์ดบินได้ ในการต่อสู้ ทั้งในห้วงอวกาศและหัวดาวโลกเลยเหรอ โอ้โห พี่ไปสู้ในดาวในอวกาศได้ด้วยเหรอ <laughs> พี่ทำไมโหดร้ายจังอะ ในอวกาศมันเวิ้งว้างเลยนะ กราฟฟิตี้ใดๆก็ไม่มีอะ พี่เอาสเก็ตบอร์ดบินได้ออกไปนอกอวกาศอย่างนั้นเหรอใช่ พอพี่ออกไปนอกอวกาศอันเวิ้งว้าง พี่ก็ใช้พลังงาน ฮะพี่ใช้พลังงานไอออนบวกเหรอใช่ พลังงานไอออนบวก วิถีเดียวกับ ฮะ วิถีเดียวกับพลาสมาเหรอ สถานะที่สี่นะนะ ฮะ ของแข็งของเหลว ก๊าซ สถานะพลาสมาเฮ้ย สถานะที่สี่มันเป็นพลาสมางั้นเหรอ ทำไมพี่อินโนเวชั่นแมนอะ ใช้พลังงานขับเคลื่อนพลาสมา ในการท่องอวกาศอ่ะใช่ พลังพลาสมาสามารถขับเคลื่อนยานในการท่องอวกาศได้ ปุ้ม เฮ้ย สถานะพลาสมาขับเคลื่อนยาน ท่องอวกาศไปโลดโผนไปเลย <laughs> แล้วพี่จะไม่ทะลุหลุมดำเหรอถ้าพี่บินเฉียดหลุมดำไปแล้ว <laughs> พอเราใกล้ๆหลุมดำแล้วก็ยิงหลุมดำนี่ใส่ไปเลยฮะพี่จะเอาหลุมดำพี่ไปต่อต้านหลุมดำนั้นเหรอ <laughs> โอ้ย พี่สุดๆไปเลยอ่ะ พี่มีหลุมดำเป็นส่วนตัวด้วย <laughs> ใช่แล้ว พี่อินโนเวชั่นแมน ใช้หลุมดำส่วนตัวนี่แหละ ในการต่อสู้กับพวกมนุษย์ต่างดาว <laughs> พี่อินโนเวชั่นแมน สร้างเครื่องกำเนิดหลุมดำมา และที่สุดของมันก็คือ เครื่องกำเนิดเลเซอร์ <laughs> ไม่ใช่ เครื่องกำเนิด solar flare ฮะเครื่องกำเนิด solar flare พายุสุริยะอย่างนั้นเหรอ ปุ้ย พี่ นี่มันเครื่องกำเนิด solar flare เฮ้ย มันจะไม่หลอมดาวโลกไปเลยเหรอ ดาวโลกจะถูกหลอมได้ยังไง เครื่องกำเนิด solar flare มันเพิ่งถูกสร้างขึ้น มันอยู่ในมือข้าแล้ว ข้าอินโนเวชั่นแมน จะไม่ยอมให้ใครมาลุกลานดาวโลกเป็นอันขาด ดาวโลกล้วนมีแล้วแต่มีสิ่งมีชีวิต ที่ทรงภูมิปัญญา พวกแกไม่ได้ทรงภูมิปัญญาใดๆเลย พวกแกหวังมายึดดาวโลกเท่านั้นเองไอ้พวกมนุษย์ต่างดาวกิ๊กก๊อก โอ้ย ฮะ พวกมนุษย์ต่างดาวกิ๊กก๊อก มันจะมาจัดการพี่เลยเหรอเย้ฮีโร่กลับมาแล้ว <laughs> สวัสดีชื่อปอนครับ ชื่อปอน้องปอ สวัสดีทักทาย ฮะ พี่จะไปยิงซิลิโคนที่ไหนเนี่ย <laughs> พี่ไปรับจ้างติดกระจกใช่ไหม <laughs> เฮ้ย ข้างในมันเป็นเครื่องกำเนิด solar flare ฮะ ข้างในมันเป็นเครื่องกำเนิด solar flare งั้นเหรอ บุ้มโอ้ย โหดอ่ะ <laughs> โอ้ยพี่ยังโหดเลยอ่ะเฮ้ยใช้เครื่องกำเนิด solar flare ซะด้วย <laughs> เครื่องกำเนิด solar flare นี้ สามารถสร้าง ความร้อนมหาศาล พี่เต็มไหมครับฮะ พี่ไม่เต็มนะน้องเป็นเด็กปั๊มจะเติมรถบิ๊กไบค์ให้พี่เต็มถังได้ไงอ่ะพี่มีแค่ร้อยเดียวอ่ะ พี่ไม่เต็ม ฮะน้องเป็นเด็กปั๊มจะเติมให้พี่เต็มถังเลยเหรอ ไม่เอานะพี่ไม่เต็ม <laughs> ถ้าพี่ไม่เต็มนะผมจะเติมให้พี่รั่วไปเลย ฮะน้องจะเติมให้พี่รั่วไปเลยเหรอ <laughs> มันไปกันใหญ่แล้วนะ พี่บอกว่าพี่ไม่เต็มถัง ก็ผมก็ว่าพี่ไม่เต็มถังอยู่แล้วอ่ะ พี่มีแค่ร้อยเดียวเองอ่ะ <laughs> ฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณไอติมครับงำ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 เดี๋ยวกินติมกัน อืม มีแรงขึ้นมาเลยดราม่าและสเก็ตบอร์ดตอบคำถาม <laughs> แกมันเป็นยูเรเนียมแมน แกเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ทรงอิทธิพลที่สุด ฮะ ยูเรเนียมแมนกับพลูโตเนียมแมน มันเป็นคู่หูกันนะพี่ใช่ ยูเรเนียมแมนกับพลูโตเนียมแมน มันเป็นคู่หูอัจฉริยะ ทางด้านนิวเคลียร์ฟิวชั่น ฮะ มันเป็นคู่หูอัจฉริยะทางด้านนิวเคลียร์ฟิวชั่นอย่างนั้นเหรอ มันมีกัมมันตภาพรังสีสูง พวกมันใช้ร่างกายในการแผ่กัมมันตภาพรังสี โอ้ พวกมันแผ่กัมมันตภาพรังสีออกมาทีนึงนี่ พี่อินโนเวชั่นแมนน่ะ ทำไมไม่สะทกสะท้านน่ะ ก็พี่ไปสัมผัสกัมมันตภาพรังสีในอวกาศมา ฮะ แม้กระทั่งรังสีคอสมิกในอวกาศอ่ะ พี่โดนเข้าไปอ่ะตัวพี่เป็นสีส้มๆเลยเหรอ <laughs> รังสีคอสมิกในอวกาศ ทำให้พี่ อินโนเวชั่นแมน ร่างกายเป็นสีส้มไปเลยล่ะ <laughs> เฮ้ย แปลว่าดาวอังคารน่ะ ทำให้พี่เปลี่ยนไปใช่ไหมใช่แล้ว พี่ อินโนเวชั่นแมน ไปอยู่ดาวอังคารมา ร่างกายของพี่ มันสามารถทัดทานพวกรังสีคอสมิกในอวกาศได้หมดแล้ว แค่รังสี นิวเคลียร์ ของยูเรเนียมแมนกับพลูโตเนียมแมน มันจิ๊บจอย <laughs> มันไม่ระคายเคืองผิวหนัง โอ้เฮ้ยโอ้ ยูเรเนียมแมนโอ้ เฮ้ยมันแผ่รังสีมาแล้ว โอ้ เครื่องกำเนิด solar flare เฮ้ยพี่ ความร้อนมันสูงขนาดเนี้ย มันจะไม่เผาโลกแล้วเหรอ เรียบร้อย เฮ้ย มันถอยหลังไปแล้ว พี่ พี่คิดให้ดีนะ เครื่องกำเนิด solar flare เนี่ย มันจะเผาโลกเรานะฮะ เครื่องกำเนิด solar flare เหรอ ใช่ เครื่องกำเนิด พายุสุริยะ มันจะเผาโลกเราทั้งหมดนะ หุ่นยนต์พลังหลุดออกนะครับ ใครเจอสักสองพันบาท <laughs> พี่จะใช้ solar flare หลอมร่างกายของมัน ให้เป็นธาตุชนิดใหม่ฮะพี่อินโนเวชั่นแมนจะใช้ เครื่องกำเนิด solar flare พายุสุริยะหลอมมันเหรอหลอมมันเลย บุ้ม เป็นไง <laughs> ยูเรเนียมแมน แกถึงกระเดี้ยงเลยเหรอ พี่ <laughs> เฮ้ย พี่ ผมยืมไอเดียพี่ไปได้ไหมได้ <laughs> ฮะเฮ้ยมันเหมือนเลยพี่ <laughs> อีโบะชัดๆ <laughs> พี่ผมยืมไอเดียพี่ไปได้ไหม ชักยาวๆแล้วก็ <laughs> เครื่องกำเนิด solar flare ตัวอะไรครับเนี่ยพี่ <laughs> ชื่อ Innovation Man ฮะ เป็น เอ คิว Hero โอ้ยเป็นฮีโร่ ช่วยกอบกู้โลก วันนี้สู้กับยูเรเนียมแมน เกือบหลอมมันเป็นธาตุอื่นไปแล้วเนี่ย <laughs> พี่จะหลอมยูเรเนียมแมนเป็นธาตุอื่นเหรอ ใช่มันจะแตกตัวอิเล็กตรอนนะ พี่ก็จับยูเรเนียมแมนน่ะไปยัดใส่โรงงานไฟฟ้าเลยสิบุ้ม ฮะเฮ้ยไอเดียสุดยอด <laughs> พี่จับยูเรเนียมแมน ไปยัดใส่โรงงานไฟฟ้าสิ ไฟฟ้าเราจะได้สว่างไสว เฮ้ยไอเดียสุดยอดมากเลย มันคืออะไรครับ พี่เป็น Innovation Man นะ พี่ต่อสู้กับยูเรเนียมแมนนะ ไอเดียมันบรรเจิดพอดีเลย จะจับยูเรเนียมแมนไปยัดใส่โรงงานไฟฟ้า เพื่อให้ไฟฟ้า สว่างไสว <laughs> ฮะ พี่จะไม่ใช้ไอเดียสุดยอดอย่างไร <laughs> ฮะ แล้วพี่จะจับมันได้เหรอ ถ้ามันขยายอิทธิพลน่ะ รังสีเข้ามาในร่างกายพี่พี่จะทนทานได้มากขนาดไหนฮะ พี่ไม่รอดแน่ Innovation Man ใช้หลุมดำ กักเก็บพลังงานมัน ฮะ ทำไมไอเดียมันสุดยอดขนาดนี้ พี่ Innovation Man ใช้หลุมดำอ่ะ กักเก็บพลังงานยูเรเนียมแมนเหรอใช่ พี่ Innovation Man จะใช้เครื่องกำเนิดหลุมดำ กักเก็บพลังงานยูเรเนียมแมน ยูเรเนียมแมนเข้ามา โอ้โหเฮ้ย โอ้ เฮ้ย <laughs> หลุมดำครอบมันแล้ว ปืนใหญ่โคตรแรงเลยพี่ <laughs> กักเก็บพลังงานไข่เจียวใช่ไหมกระทะไข่เจียว <laughs> พี่จัดการมันแล้ว ตอนนี้หลุมดำครอบยูเรเนียมแมนอยู่ เดี๋ยวเราเอาไปโรงงานไฟฟ้ากัน ฮะ พี่จะเอามันเป็นเป็นตัวประกันขายให้โรงงานไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว พี่จะเอามันเป็นตัวประกัน ไปขายให้โรงงานไฟฟ้า ยูเรเนียมแมน มันจะผลิตไฟฟ้าให้กับมนุษย์บนดาวโลก เฮ้ย ไอเดียพี่บรรเจิดอะ พี่จับผู้ร้ายไปไปขายเฉยเลย <laughs> เฮ้ย พี่จับผู้ร้ายไปขายจริงเหรอ แสดงหนังช่องเจ็ดเหรอพี่ใช่ฮะ <laughs> เฮ้ย พี่ผมเคยเห็นพี่ <laughs> พี่จะจับยูเรเนียมแมนอะ ไปขายให้โรงงานไฟฟ้า โรงงานไฟฟ้าก็จะไม่ระเบิดเหรอพี่ <laughs> ฮะ กัมมันตภาพรังสียูเรเนียมแมนอะ มันร้อนเกินกว่าโรงงานไฟฟ้าอีกนะ ใช่แล้ว เราต้องแบ่งยูเรเนียมเป็นส่วนๆออกไป ฮะ พี่จะจับยูเรเนียมแมน ไปขายให้โรงงานไฟฟ้าจริงเหรอ ฮะ ได้เลย เฮ้ย พี่จับยูเรเนียมแมนไปเพื่อ เพื่ออะไรฮะ <laughs> จับไปขายให้ จับไปขายให้ <laughs> โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ฮะ อ๋อ พี่สู้กับมนุษย์ตารางธาตุฮะ มนุษย์ตารางธาตุอ่ะ มันเป็นมนุษย์ต่างดาวทั้งหมดเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> อะไรนะ ขอดู ultimate หน่อย <laughs> ultimate เหรอได้เลย ปุ้ม ฮะ พี่มีพลังงานกี่ชนิดเนี่ย นี่ไง เครื่องกำเนิดโซลาร์เซลล์ เครื่องกำเนิดโซลาร์แฟร์เหรอ ใช่ พี่จะจับมันเป็นตัวประกัน มายูเรเนียมแมน ฮะ พี่จับยูเรเนียมแมนมาแล้วเหรอ ใช่ ยูเรเนียมแมนมันอยู่ในหลุมดำ <laughs> ฮ่า ข้าจะเอาไปขายโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ <laughs> พวกแก ข้าจะได้เงินวันนี้แหละ ไปแล้วนะ ฮะ จับยูเรเนียมแมนไปแล้วจะไปเลยเหรอ <laughs> ไปแล้วนะ ได้ตังค์แล้ว <laughs> จัดการยูเรเนียมแมนแล้ว